สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ เราก็มาเปิดเตาอีกแล้วนะครับ เป็น ถังเผาถ่าน 200 ลิตรไร้ควันนะครับ นี่นะครับผมเพิ่งเปิด ไปเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวพามาดูผลผลิต นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างถ่านสุกสวยดีนะครับ นี่ นะครับ ผลผลิตของเรานะครับ เมื่อคืนก็เผาเมื่อคืนนะครับ นี่ ฟังเสียงดูได้ นี่นะครับ ไม้อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะครับ ดีมากดีมาก นะครับ ถือว่า สำเร็จลุล่วงนะครับ อันนี้เป็น กิ่งแบบนี้ เป็นกิ่งแบบนี้ ก็ยังอยู่กิ่งแบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมกรอกถ่านกัน นี่อุปกรณ์เรา เตรียมมาไว้เรียบร้อย คอยดูนะครับว่าจะได้กี่ถุงนะครับ 1 เตานะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่นะครับเราได้ เปิดเตาเผาถ่านแล้วก็กรอกถ่านนะครับ1ถังนะครับ ถัง 200 ลิตรนะครับ นี่นะครับผลผลิตของเรานะครับ ได้ 6 ถุง นะครับ ได้ 6 ถุง 6 ถุง นะครับ ถุงขนาด นี่นะครับ เบอร์นี้ 14 คูณ 22 นะครับ นะครับผม ได้ 6 ถุงนะครับ ถัง 200 ลิตร นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับผม